มันจะมีปลั๊กที่เป็น สิบสอง โวลต์อยู่ตรงนี้เป็นบวกลบ เนี่ยเรามาพ่วงตรงนี้เข้าไปในกล่อง ให้เรามาเลือกที่ timer ตรงนี้นะนะครับ แล้วก็เลือก latching ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกไว้ที่สอง millisec ก็ได้ แล้ว open latching ไว้ เปิดตรงนี้ไว้นะ กดนะครับ มันเปิดนะ สองวินะครับ มันจะดับ เห็นไหม สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเป็นสวิตช์ Wi-Fi นะนะครับ ซึ่งจะเป็นรีเลย์บอร์ดนะทำหน้าที่นะครับตัดต่อนะครับ วงจรนะครับ ตามที่เราต้องการได้นะครับผมนะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้นะในส่วนของเอ่อประตูไฟฟ้านะครับได้นะครับ เพราะว่าประตูไฟฟ้าเนี่ยก็จะใช้เป็นสวิตช์กดเนาะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของพวกอุปกรณ์อื่นๆก็ได้นะ ที่ต้องการทำหน้าที่เป็นแค่สวิตช์นะ ไม่ใช่แบบไปจ่ายไฟนะ ก็คือเอารีเลย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ไปทำการตัดต่อวงจรได้โดยสั่งงานผ่าน Wi-Fi นะครับผมส่วนแอปที่ใช้นะครับ ก็จะใช้ Tuya กับ SmartLife Input ที่ใช้นะครับในการจ่ายเข้าไปในเจ้าตัว บอร์ดตัวนี้นะ จะอยู่ที่ เจ็ด โวลต์นะครับ ถึง สามสิบสอง โวลต์นะครับ นี่นะนะครับ เวลาใช้งานก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าเอาไฟ สองร้อยยี่สิบ ไปต่อนะ พังเลยนะครับผมนะครับ โอเค เดี๋ยวมาแกะดูกันข้างในนะครับ ว่ารูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ ครับ ตัวอุปกรณ์นะครับ เวลาที่เราแกะออกมาเขาจะมีเป็นคู่มือให้อันนึงนะนะครับ คู่มือจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งไอ้เจ้ารุ่นเนี้ยนะ มันจะมีหลายแพ็กเกจนะนะครับ แพ็กเกจที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับ มันจะมีตัวกล่องมาให้นะครับ เนี่ยก็คือซื้อแบบพร้อมที่มีกล่องมาเลย เป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับ แล้วมันก็จะมีแพ็กเกจที่ไม่มีกล่องด้วยนะ คือแยกกันนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ คือมันจะมีแต่เป็นตัวบอร์ดแบบนี้อย่างเดียวก็มีนะครับผมนะครับ ซึ่งเจ้ารุ่นนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ย มันเป็นทั้งรีเลย์บอร์ดนะ แล้วก็เป็นทั้งตัว ภาครับรีโมทได้ด้วยนะครับ สามารถเอารีโมทมาจูนนะครับ เป็นสัญญาณ อาร์ เอฟ เนาะครับ แล้วก็สามารถสื่อสารผ่านระบบไร้สายนะนะครับ จะเป็น Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ จะเป็นบลูทูธนะครับก็ได้เนาะนะครับ แล้วก็หน้าสัมผัส contact ตรงนี้นะ รีเลย์ตรงนี้นะครับ จะรับอยู่ที่ สิบ แอมป์นะนะครับ สามารถใช้งานได้ทั้งอ่า เอ็น โอ แล้วก็ เอ็น ซี นะ อันนี้คือไปเลือกใช้ได้นะครับ ว่าต้องการให้มันเป็น normal close หรือว่าเป็น normal open เนาะนะครับ เลือกจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโมดูล Wi-Fi เนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยงที่สามารถจ่ายได้เป็นแบบ ห้า โวลต์แบบนี้นะครับ กับจ่ายเข้ามาที่ขั้วตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Input นะครับ ผมเสริมให้นิดนึงนะนะครับ ตัวขั้วที่เราจ่ายไฟเข้าไปเลี้ยงบอร์ดเนี่ย เราจะสังเกตได้ว่ามันไม่มีเครื่องหมายบวกลบนะ ซึ่งหมายความว่าเจ้าตัวนี้นะครับ มันสามารถรับไฟ เอ ซี แล้วก็ ดี ซี นะ ได้ตั้งแต่ เจ็ด โวลต์นะครับ ถึง สามสิบสอง โวลต์เนาะนะครับ นี่นะ เดี๋ยวเพื่อนๆหลายคนอาจจะงงว่า เฮ้ย แล้วมันจะเอาไป control พวกเอ่อประตูไฟฟ้าได้ยังไง หรือว่าเอาไป control อุปกรณ์อย่างอื่นได้ยังไงนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันทำหน้าที่เป็นแค่ตัวสวิตช์ใช่ไหมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนใส่กระดาษเนาะ อธิบายแล้วกันเนาะ อ่า เวลาที่เราเอาไปต่อกับพวกประตูไฟฟ้าใช่ป่ะ ไอตัวกล่องครับ กล่องของมอเตอร์ไฟฟ้าครับ ที่อยู่ตรงประตูหน้าบ้านเนี่ยนะครับ ในบอร์ดตรงเนี้ยนะครับ ส่วนใหญ่เลยนะ ร้อยละแปดสิบเนี่ย มันจะมีไฟเลี้ยงอยู่สองชุด ก็คือเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ นะครับ เราก็เลือกเอานะ นะครับ อยู่ อยู่ที่บอร์ดตรงนี้นะครับ มันจะเป็นขั้ว ขั้วแบบเนี้ยนะครับ อยู่ที่บอร์ดแล้วมันจะเขียนเลยว่า ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ อ่า แล้วก็จะมีที่เป็น สิบสอง โวลต์ สิบสอง โวลต์นะครับ มันจะอยู่ที่บอร์ดเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมอาจจะไปเปิดกล่องของจริงให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วไอ้ไฟเลี้ยงตรงนี้เราสามารถเลือกได้ทั้งสองอันเลยนะ ว่าเราอยากจะเอาอันไหนเข้ามาต่อเลี้ยงเจ้าตัวกล่องนี้นะครับ แล้วก็ลิงก์เข้ามาที่ตัวกล่องของตัว รีเลย์ตัวนี้นะ ผมจะเขียนว่ารีเลย์นะครับ เนี่ยแล้วก็เอามาเลี้ยงสมมติผมใช้ สิบสอง โวลต์นะก็ต่อมาเลี้ยงได้เลยนะครับ ส่วนที่บอร์ดของตัวประตูไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ในกล่องตรงนี้มันจะมีอยู่สอง สอง สอง pin นะครับ หรือว่าเป็นสองพอร์ตนะ ที่มันเอาไว้ต่อกับสวิตช์เดิมในบ้านเรา ไอ้ในบ้านเราที่เป็นแบบสวิตช์กดติดปล่อยดับอะครับ เนี่ยมันจะมาต่อตรงนี้อยู่นะครับ เป็นสวิตช์เป็นสวิตช์อยู่อย่างนี้นะครับ ต่อเข้าไปแบบนี้นะครับ พอเวลาเรากดปุ๊บเราก็สั่งงานให้ตัวกล่องเนี่ยมันรับรู้ว่าเรากดปุ๊บประตูมันก็จะเปิด พอกดอีกทีนึงมันจะหยุด พอกดอีกทีนึงมันก็จะปิดนะครับ สถานะมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วตัวกล่องรีเลย์เนี่ยนะครับ มันก็จะมีอยู่สามขานะครับ ก็จะมี เอ็น โอ แล้วก็ Common นะครับ แล้วก็ เอ็น ซี เนาะนะครับ เราต้องใช้เป็น normal open นะครับ ก็คือว่าอยู่ในสถานะปกติเนี่ยมันจะเปิดวงจรนะครับ แล้วก็เอามาพ่วงตรงนี้นะครับ ต่อเข้าไปที่ตัวขาตรงนี้ หรือว่าต่อที่แจ็คตรงนี้ก็ได้นะครับ อีกขาหนึ่งที่เป็น common ก็มาต่อตรงนี้นะครับ หรือว่าจะมาต่อตรงนี้ก็ได้นะครับ เวลาที่เรา control ผ่านรีเลย์ตัวนี้มันก็จะไปกดสวิตช์ตรงนี้แทนนะครับ ตรงนี้มันก็เหมือนมีสวิตช์ตัวหนึ่งแหละ นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยต่อมาแบบนี้นะครับ แต่สวิตช์ตัวนี้มันจะมาอยู่ในรีเลย์ก็คือในรีเลย์ตัวกล่องสีฟ้าตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือพูดง่ายๆแหละ เราเอารีเลย์ตัวนี้ไป control สวิตช์นะครับ แต่เราสั่งงานด้วย Wi-Fi นะครับ ไอ้กล่องตัวเนี้ย มันก็คือไอ้กล่องอันนี้ นั่นเองนะครับผม อันนี้ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่กล่องประตูไฟฟ้าแล้วนะครับผมนะครับอตอนนี้กล่องเนี้ยมันถูกติดตั้งสวิตช์ Wi-Fi อยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นกล่องตัวนี้ แต่คนละรุ่นกับเมื่อกี้นะ อันนี้มันรุ่นเก่าแล้วนะครับ ทีเนี้ยนะครับ การทำงานก็คือเนี่ยมันจะมี นะครับ มันจะมีปลั๊กที่เป็น สิบสอง โวลต์อยู่ตรงนี้เป็นบวกลบ เนี่ยเรามาพ่วงตรงนี้เข้าไปในกล่อง กด control นะ หรือถ้าเราไม่ใช้ตรงนี้นะ เรามาใช้ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้จะเป็น ไฟ เอ ซี นะครับ เนี่ย ยี่สิบสี่ โวลต์เห็นไหม นะครับ เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ ตรงนี้ก็ดึงไปใช้ได้นะครับ เลือกเอาได้เลย สองฝั่งอ่ะ เอาที่แบบเราสะดวกนะครับผม นะครับ ส่วนไอตัวสวิตช์ประตูตรงนี้ รีเลย์ที่มันออกมาตรงนี้นะครับ เนี่ย มันก็จะมาต่อเข้าตรงนี้ ตัวสวิตช์ตรงนี้นะครับ ที่ต่อไว้สองเส้นเนี่ย ไอแดงกับสีฟ้าเนี่ย มันจะไปต่อเข้าสวิตช์ในบ้านนะครับ เป็นปุ่มกด นะครับ เราก็เอาตัว เอ็น โอ นะครับ กับ Common มาพ่วงเข้าไปได้เลยนะนะครับ เพื่อที่ให้สวิตช์ตัวนี้ นะครับทำการช่วยในการกดเวลาเราสั่งงาน Wi-Fi มาเนี่ย อันนี้คือคร่าวๆนะ ผมอธิบายคร่าวๆเผื่อใครนำไปประยุกต์ใช้นะครับผมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หรือถ้าจะเอาไป control อย่างอื่น อย่างเช่นปั๊มน้ำหรือว่าจะเป็นระบบ smart farm อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เอาสวิตช์คู่นี้นะครับ ที่ออกจากกล่องเนี่ยนะครับ ที่ออกมาจากรีเลย์เนี่ยครับไปต่อแทนสวิตช์เดิมได้เลยนะ มันก็จะไปเปิดปิดให้นะครับ โดยสั่งงานผ่าน Wi-Fi เนาะนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็คือสมมุติว่าจะเอาไปใช้งานในกรณีที่เป็นประตูบ้านเนาะนะครับ มอเตอร์ประตูเนี้ย ใครจะนำไปดัดแปลงหรือว่านำไปประยุกต์ใช้กับ อุปกรณ์อื่นก็ได้นะ อันนี้มันแล้วแต่นะว่าเราจะเอาไปทำอะไรเนาะนะครับ ซึ่งเราต้องเข้าใจก่อนว่าอุปกรณ์ตัวนี้มันเอาไว้ทำแค่เป็นหน้าสัมผัสหรือว่าเป็นรีเลย์เท่านั้นเองนะครับผมนะครับนี่ นะครับรูปร่างหน้าตาเป็นประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาลองอตั้งค่าใช้งานในโปรแกรมกันดูนะครับ ว่าเฮ้ยเราสามารถ จูนเข้าไปในโปรแกรมแล้วสั่งงานมันยังไงเนาะนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาลองเสียบนะครับ ให้ดูก่อนนะนะครับ เราจ่ายไฟแบบนี้ก็ได้นะ หรือว่าจะจ้ำใส่ไฟนะครับ มาเลี้ยงตรงนี้ก็ได้นะเจ็ดโวลต์ถึงสามสิบสองโวลต์นะครับ เป็น เอ ซี หรือว่า ดี ซี ก็ได้นะครับ ตอนนี้เสียบแล้วไฟจะกระพริบแบบนี้นะครับ เราจะสังเกตได้ว่าบอร์ดทำงานแล้วนะครับ สองปุ่มนี้นะครับ ปุ่มบนเนี่ยเอาไว้กด นะครับ กดแล้วดับเลย กด ติดปล่อยดับแบบนี้นะครับเนี่ยครับ ติดแล้วดับแบบนี้ นะครับ ส่วนปุ่มล่างเนี่ยนะครับ กดปุ๊บมันจะค้างสถานะนะ กดทีนึงติดนะครับ กดอีกทีนึงดับนะครับ จะเป็นแบบนี้เนาะนะครับ นี่ อันนี้พร้อมใช้งานแล้วนะครับผมนะครับ ส่วนปุ่มนะ เวลาที่เราจะ pairing remote หรือว่าจะ pairing ในส่วนของโปรแกรมนะ ให้เรามากดปุ่มข้างล่างอันนี้นะนะครับ หรือว่าเพื่อนๆท่านไหนไม่ได้แกะบอร์ดอันนี้ออกมานะไอ้ปุ่มนี้มันจะอยู่ตรงนี้ ก็คือปุ่มข้างล่างตรงนี้นะครับ ครับทีนี้นะครับผมก็จะเปิดแอปขึ้นมานะ แอปที่ใช้จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น SmartLife ตัวนี้กดเข้าไปนะนะครับ นะครับ เสร็จแล้วทีนี้นะครับ เรากดปุ่มนี้ค้างไว้นะ ปุ่ม pairing นะครับ ก็คือปุ่มข้างล่าง อ้าว อันนี้เจอเลยนะ ถ้าใครไม่ขึ้นแบบนี้ให้กดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะนะครับ สมมติว่าผมปิดไปก่อนนะครับ ผมกดตัวนี้ค้างไว้นะ แล้วเดี๋ยวไฟสีฟ้าจะติดนะครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยได้เลยนะครับ แล้วก็มากดบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็ add device เนาะนะครับ นี่มันก็จะเจอสวิตช์หลังจากที่เรากด next เข้ามา มันก็จะให้เราเซต Wi-Fi เนาะ แล้วก็เซตให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด next ได้เลยนะครับ นี่นะ แล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะจับคู่ให้นะครับ เนี่ยครับพอมันเสร็จมันจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะ แล้วก็ให้เราตั้งชื่อนะ ผมอาจจะตั้งชื่อใหม่ก็ได้เป็น ประตูหน้าบ้านอย่างเงี้ย นะครับ หลังจากนั้นเราก็กด finish ได้เลยนะครับ แล้วก็ done ออกมาได้เลยนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็คือสามารถใช้งานได้แล้วนะครับผมนะครับ ไอตัวสวิตช์เนี่ยมันก็จะมาขึ้นอันนี้นะครับเนี่ยตอนนี้มัน on อยู่นะครับเนี่ยครับสังเกตไฟตรงนี้นะนะครับ ตรงนี้มัน on อยู่ ผมสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะ นะครับ ปิดแล้วเห็นไหมเห็นไหมใช้งานง่ายนะครับ เนี่ย control ได้แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเราอยากจะเอาไอ้หน้าสัมผัสหรือว่า contact เนี้ยไปต่อกับอุปกรณ์อะไร อันนี้ก็เอาไปเลือกได้เลยเนาะนะครับ เนี่ย นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือกดนะครับ ดับกดอีกทีติดนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ต้องการนำไปใช้กับประตูบ้านนะนะครับ ให้ทำตามนี้นะครับ ตอนนี้เราจะสังเกตว่าเรากดนะครับ มันจะดับแล้วกดทีจะติดใช่ไหมแต่ประตูบ้านเราไม่ครับ เรากดทีเดียวครับ แล้วมันต้องติดแล้วก็ดับใช่ไหมให้เรามาเลือกที่ timer ตรงนี้นะนะครับ แล้วก็เลือก latching ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกไว้ที่สอง millisec ก็ได้ แล้ว open latching ไว้ เปิดตรงนี้ไว้นะนะครับ มันก็จะทำการเปิดไว้สองวินะครับ แล้วก็จะทำการปิดนะครับ นี่สมมุตินะ อันนี้ปิดแล้วนะ ผมกดนะครับ มันเปิดนะ สองวินะครับ มันจะดับเห็นไหม ถ้าใครเอาไปเซตกับประตูบ้านต้องต้องต่อเป็นแบบนี้นะ ก็คือในโหมดของ latching นะครับ นี่ อย่างเงี้ยนะเรากดทีนึงนะ ประตูก็จะปิด หรือว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่กดปุ๊บแล้วมันรู้สึกว่ามันนานเกินไปนะ เราก็ลดเวลาลงได้นะครับ ให้เหลือหนึ่งวิก็ได้นะครับ เหลือหนึ่งวินะครับ กด off ก่อนนะครับ แล้วก็มาตั้งเหลือหนึ่งวิ นะครับ แล้วก็กดไปใหม่นะครับ ทีนี้เรากด on ปุ๊บหนึ่งวิมันก็จะดับ เหมือนเราไปกดสวิตช์ที่ตัวในบ้านนั่นแหละครับ เนี่ย on แล้วก็ดับ เนี่ยครับ แค่เนี้ย ตั้งไว้แค่นี้ นะครับ ง่ายไหม เห็นไหมนะครับ แค่นี้เองนะครับ ใช้งานง่ายนะครับผมนะครับ ครับก็นี่ครับ เอามาลองอ่ารีวิวแล้วก็วิธีการเซตค่าให้ชมกันนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าสามารถนำอุปกรณ์พวกนี้นะไปใช้ร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆได้เยอะแยะมากมายนะครับผมนะครับ เนี่ยครับพอดีอันนี้ซื้อมาใช้เองแหละนะครับ ก็เลยเอามารีวิวให้ชมนะครับผมนะครับ ก็เก็บกลับไปที่เดิมได้นะครับ เวลาประกอบเนาะแบบนี้นะครับเนี่ยมันก็จะออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ใช้งานง่ายนะครับเนี่ย นะครับ ก็ลองดูนะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังหาข้อมูลหรือว่ากำลังหาอุปกรณ์นะครับ เพื่อไปทำการ control นะครับ แทนการที่เราต้องเดินไปกดปุ่มนะนะครับแล้วก็ใช้โปรแกรมนะครับ หรือว่าใช้แอปในการเปิดปิดได้นะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเนี่ย มีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นก็สามารถควบคุมได้เลยนะครับ สามารถตั้งเวลาอะไรได้ด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะจะเป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆที่กำลังหาข้อมูลอยู่ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ